อันเป็นทิพย์นะอ่า ที่ที่ใครก็ตามไปนั่งเข้าสมาธิฌานหนึ่งสองสามสี่นาทีนั้นเห็นนะ ดังนั้นเดินก็เข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ได้ยืนนอนนั่งได้หมด ดังพระสูตรนี้ นะอืมอาสาธารณญาณญาณของโสดาบันเห็นนะเนี่ยเห็นตรงนี้ผู้เจ้าเห็นตรงนี้ และเมื่อเห็นตรงนี้แล้วประโยชน์จะได้อะไรจะถอนอุปทานจากขันธ์ทั้งห้าได้ นี่แหละ ประโยชน์สูงสุดเขาจะเข้าถึงอมตะธรรมคือนิพพานได้ความไม่ตายใช่ไหม การทำจิตให้นิ่งเป็นสมาธิจำเป็นต้องหลับตาไหม ผู้เจ้าไม่ได้ไม่ได้บัญญัติเรื่องการหลับตาหรือลืมตาแต่บอกว่าการเจริญสมาธินั้นจะทำให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากการที่ตาลำบากคือการเปิดตากว้างตาจะแสบนะแต่ตาไม่ลำบากผู้เจ้าปกติสอนอย่างไรให้ภิกษุเป็นผู้มีปกติสายตาทอดลงต่ำโยมมองต่ำตาจะสบาย แค่นั้นเองแต่หลับตาก็ไม่ได้ผิดนะแต่มองต่ำก็สบาย นะ เดินได้ ผู้เจ้าผู้เจ้าบอกเลยว่าสถานที่ใดก็ตามที่เธอนั่งยืนเดินนั่งนอน แล้วเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่สถานที่นั้นคือสถานที่อันเป็นทิพย์นะ นั่นแหละโยมอยากให้สถานที่บ้านของเราโรงงานของเราเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์พาคนนั่งสมาธิ ที่นั้นคือที่อันเป็นทิพย์นะอ่า ที่ที่ใครก็ตามไปนั่งเข้าสมาธิฌานหนึ่งสองสามสี่นาทีนั้นเห็นนะ ดังนั้นเดินก็เข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ได้ยืนนอนนั่งได้หมด ดังพระสูตรนี้